สวัสดีค่ะ วันนี้วันสงกรานต์นะคะ ไม่ได้ไปไหน มานอนพักที่สวนกัน ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยค่ะ มาพักผ่อนอยู่ที่สวน ร้อนมากเลยค่ะ โอ้โห ร้อนแบบสมกับที่เป็นวันสงกรานต์จริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ แดด พ่อบ้านของเราก็ไปปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกไว้ตรงใต้ต้นไม้อีกทีหนึ่งร่มๆ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ เพราะว่าเคยวิทน้ำบ่ออ่ะพ่อ ปลามันจะอยู่หมกขี้เลนเลย หน้าร้อนอ่ะ ใช่ พ่อบ้านเขาก็ สงสัยว่ากลัวคนเนาะเราไม่มีมันไม่ได้อยู่สวนทุกวันไงก็มีคนมาหลอยหรือเปล่า แต่ว่า ถ้ามันมีคนมาหลอยจริงๆมันต้องมีรอยเท้านะ เราก็ดูขอบบ่อของเรารอยเท้าก็ไม่มีนะ เนี่ย เราก็มองนะ ยังไงรอยเท้ามันก็ต้องขึ้นเห็นล่ะ ไม่มีหรอก
แม่ไปช่วยขนไม้ไอ้ สนที่ก้านอย่างนี้มาให้หน่อยดิ จะมา ปัก แล้วก็เอาค้อนเล็กมาด้วยค้อนเล็ก
หาเรื่องใช้เราอีกแล้ว เรายิ่ง ขี้เกียจ <laughs> ค่ะ ร้อนมากเลยอยู่สวน <laughs> ลงน้ำแล้ว ไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วก็ลงน้ำเล่นน้ำ โอ้โห เย็นมากเลย โอ้โห มันร้อนมากเลยค่ะวันนี้ โอ้ย ลูกสาวก็ยังไม่มาเล่นเลยนอนอยู่ใต้บ้าน พ่อบ้านก็ไปปลูกต้นไม้ เรามาเล่นของเราคนเดียวสบายใจมากอะ นี่ค่ะอ่าง เย็นสบาย อ่างใหญ่มากเลยค่ะ ซื้อมานะคะอันเนี้ย สั่งมาเท่าไหร่นะ300 กว่าบาทมั้ง มาใส่น้ำแต่ว่ามันก็จะขาดได้เหมือนกันเนาะดูเพิ่งเห็นนะเนี่ย สบายมากเลยค่ะ เย็นสบาย สงกรานต์อยู่สวนเล่นน้ำ เราจะมาปล่อยตะภาพ บังให้มา ขอซื้อบังไม่เอาเงิน โอ้โห เต่าหน่อไม้เต็มเลยค่ะ วันหยุดอยู่สวนไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์เลย นี่นะคะ โอ้โห เต่าหน่อไม้เต็มเลยค่ะ แหนงก็เต็มเลย ไม่ได้ตัดเลยอ่ะ โตไวมาก ก็จะมาปล่อย ตะภาพกัน อุ้ยดิ้นใหญ่เลยอ่ะ จะปล่อยตะภาพเขาบอกตะภาพมันกัดนะ ให้มาอยู่ในบ่อที่สวน เห็นไหมคะตัวใหญ่เลยไม่เหงาแย่ไม่มีพวก บอกบังแล้วว่าถ้ามีอีกตัวก็ขออีกตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยลงน้ำเลยอะโอ้โห กระโจนลงน้ำ โอ้โหไวมาก โอ้โหหายไปเลย เขาเห็นน้ำเขาก็โจนลงน้ำแบบหายไปเลย อุ้ยปลาเราจะไม่รอดแล้วมั้งพ่อปลาขึ้นมาอยู่ข้างบ่อเต็มเลยอ่ะ ปลาขึ้นมาอยู่ข้างบ่อเต็มเลยอ่ะ นั่นไงเห็นหัวตะภาพโผล่มาแล้ว นั่น โผล่มาแล้วเดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้เขากิน เดี๋ยวเราต้องเดินไปเอาอาหารก่อน ต้นไผ่ของเรา ทำไมใบแห้งอย่างนี้เนาะ โดนไฟไหม้อะค่ะแต่ที่ว่าไฟไหม้สวนน่าจะตายไม่รอด เพราะว่าใบเริ่มแห้งไปเองนะคะ น่าสงสารจังเลยอะ มานอนสวนตั้งแต่วันพฤหัสแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเลย ไม้ไผ่เราคงจะไม่รอดแหละกอเนี้ย โอ้ย ผักปังเราก็ เพิงผักปังแล้ว โอ้ยแสบตา เหงื่อเข้าตา ลูกโป่ง ลูกโป่งกระทกลก นี่ค่ะ อุ๊ย อร่อยมากนะเนี่ยหาไม่เจอเลยค่ะหายไปเลย หายไปไหนเลยลูกมันนี่ค่ะ อร่อยนะ สุกแล้วค่ะอร่อยมากเลย นี่ค่ะ เต็มต้นเลยอ่ะ เดี๋ยวมาเก็บกินใหม่ อร่อยมากค่ะพริกเราก็อย่างที่บอกนะคะ นกจิกหมดเลยค่ะ เราจะไปเอาอาหารมาให้เต่าให้ปลาก่อน พ่อต้องใส่ปลาอดตาย ปลาตาย
ตายกี่ตัว
ตัวเดียวเรื่องงูกัดก็ไม่รู้
โดนไล่ไป ไม่อดหรอกไปมีกินกินกิน
เต็มเลยอร่อย พ่อบ้านเรามาเผาถ่านนะคะ วันหยุดไม่ได้ไปไหน นู่น เผาได้6กระสอบแล้วค่ะ เตาหนึ่งก็เผาได้แค่2กระสอบอีกนิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บถ่านแล้วเพราะว่าเสียงฟ้าร้องดังมากเลยค่ะ กลัวฝนตกกลางคืน ค่ะ วันนี้เรานอนพักที่บ้านสวนกันนะคะ มื้อเย็นของเราก็เนื้อแดดเดียวทอดนะคะ แล้วก็ไข่ดาวลูกสาวเป็นคนดาวนะคะ แต่ว่าเนื้อเราทอดเองไหม้เลยค่ะ ไฟแรงมาก ถ่านก็ใช้ถ่านของเราเองนะคะ เผาเองใช้เองเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ แรงมากค่ะ ถ่านชาโคถ่านบริสุทธิ์นะ เพราะว่า เผาแบบเผาเตาส่งนี้แล้วก็นี่ เราก็ทอดเนื้อไว้ ทอดไว้ก่อนเนาะ อันนี้ยางๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ถ้วยไข่ลูกสาวตอกไข่ใส่แล้วก็ทอด มีเนื้อมดขึ้นเนื้อด้วยอะธรรมชาติเนาะ แล้วก็ไม่ต้องเอาเนื้อ เอามดไปเราเดือดเนื้อ นี่อะ นี่ น่าทานมากๆเลยค่ะ สีสันสวยงามมากเลยเนื้อทอด ค่ะ เดี๋ยวเราทอดต่อก่อนนะจ๊ะ สงกรานต์อยู่สวนเผาถ่านอีกแล้วค่ะ นี่เตาหนึ่งแล้วนะคะ นี่พ่อบ้านกำลัง ลำเลียงใส่ลงไปอีก เตาแล้วค่ะ เผาทิ้งไว้ นี่นะคะ แม่บ้านก็มองไม่เห็นแล้วก็ เนี่ยค่ะ พ่อบ้านของเราเขาก็ขยันมากเลย ขมักเขม้นกับการเผาถ่าน เนี่ยค่ะ ลำเลียงใส่ลงไป นี่ก็ได้มาเตาหนึ่ง ฝนเหมือนจะมานะคะ วันนี้รู้สึกมีลมฟ้าร้อง อาหารที่บ้านสวนของเรามะม่วงเป็นหลักนะคะวันนี้ ก็มี ทอดเสร็จแล้วก็น่ากินมากเลยค่ะ เหลืองมากเลย นี่ มะม่วง ต้มปลาเดือดยังลูก ให้เดือดแล้วเตยทำอะไรต่อจ๊ะ
เอาอันนี้ไปอุด
ตั้ง แล้วก็เอาน้ำใส่นิดนึงคนๆ เนี่ยค่ะ เนื้อ สบายเลยตากไว้อย่างนี้นะคะ เอาทอดไปแล้วชั้นหนึ่งค่ะ อันนี้อีก2ชั้น แห้งแล้วนะคะ ทอดได้แล้ว แต่ว่า เราก็ตากไว้อย่างนี้แหละค่ะ แห้งๆไม่เป็นไร ยิ่งแห้งยิ่งอร่อยนะคะ พ่อบ้านเรียงใหญ่เลย แล้วก็นี่มะเขือไปเก็บมา ยังไม่ได้ไปเก็บพริกเลยค่ะ ค่ะ มาเก็บพริกกันนะคะ ตอนนี้ก็5:30แล้วค่ะ จะ6 โมงแล้ว พอดีมัวไปช่วยพ่อบ้าน เอาถ่านออก แล้วก็เลยมาเก็บพริก ต่อนะคะ ก็มีลูกโป่ง เก็บไปกินไปค่ะ อุ๊ยอุ๊ยหล่นเลยค่ะ ไม่ได้กิน หาไม่เจอแน่เลย โอ้เจอแล้ว ค่ะนี่เขาคายอดไม้อยู่เนี่ย หายไปเลยค่ะ ลูกเขากลมเล็กเนาะ โอ้ยหาไม่เจอแล้ว เอาใหม่ เยอะมากเลยค่ะ เก็บไปกินไป เนี่ยค่ะ มือดำ <laughs> เอาถ่านออก นี่ค่ะ จะพามาดู เก็บพริกยังไม่เสร็จเลยนะคะ เต็มต้นเลยตรงนู้น จะพามาดูลูกโป่งดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ กินไม่ไหวเลยค่ะ จะเก็บไปฝากแม่ไม่ทันแล้ว กินจะหมดต้นแล้วค่ะ หวานมาก แล้วก็ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ แซ่บมากเลย อมหวานอมเปรี้ยว ค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เพราะอยู่อีกหลายวัน ลูกร่วงๆอย่างเงี้ยก็กินได้นะคะ เนี่ย เขาสุกเต็มที่เขาร่วงลงมาเอง ตรงนู้นก็เต็มเลยค่ะ มีร่วงด้วย เดี๋ยวเราค่อยเก็บพรุ่งนี้ก็ได้ นี่นะคะ นอนสวนอีกคืนนึงพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะพริก ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำก่อน น้ำหมดนะคะ ตะวันใกล้มืดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำก่อน ค่ะ เมื่อวานก็ไม่ได้ปิดจบที่สวนเลยนะคะ พอดีอากาศร้อนมากเลยค่ะ แม่ค้าเวียนหัว ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันสงกรานต์อยู่สวนมีกิจกรรม